นก ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไม่ได้อัดวิดีโอ
Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่มาลัยฟาร์มชะอำนะคะ ตอนนี้น้องก็ซื้อ ผักเสร็จแล้ว พร้อมที่จะไปให้อาหารสัตว์กันเลยค่ะ คือที่มาก็ไม่มีใครมาเลยนะคะ มาเจ้าแรกตอนนี้8 โมง พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอ ควายเผือก นี่ควายเผือกม้าแคะ
เนี่ยตรงนี้ก็ได้มาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เยอะกว่ามาเอามือไม่ใช่นะต้องเอามือรองตูดอย่างนี้อ่ะ เนี่ยลูก นี่มาแล้ว อันนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะกินอ่ะ มาอ่ะนัดถือครับ มาดิ ใครยังไม่กินมากิน เอากิน มาป้อนไหมมาป้อนไหม
ดูหัวหน้าดาดิ ดูหัวหน้าดิ
กลับกล้องกลับกล้อง
มันกลับไม่ได้อ่ะ
นี่ครับ นี่ครับ อาจจะบัง
เฮ้ยน้องกิน
ใครยังไม่กินมากิน อ๋อนี่ กินต่อหน้าน้องเลย
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
นัด ครับ ถือ นี่นัดถือ หนูมันเอาเข็มไปหรอก
ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไม่ได้อัดวิดีโอ
ไปอีกไปอีก
หาเต้นดีๆลูก
ไม่เป็นไรลูกเข้าไปเข้าไป ไม่เป็นไร อ่ะเต้นลูกเต้นหันหน้ามา
เอาเต้นดีๆสิครับ
นั้นมันเดินมาหาแล้ว
จะกัดตูดแล้วออก
ไม่เขาไม่ทำอะไร น้องน้องไปยืน
อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.